أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا عليم علمني من علمك ما ترضى به عني ولا تؤاخذني بما تعلمه مني يا حليم خلقني بخلق الحالم وحققني بحقائق العلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين กิตาบฟาซาอิลิลมุกะลามนะ หนังสือ ฉบับแปลนะบันไดสู่ความเข้าใจหลักศรัทธา หน้าที่แปดสิบแปดนะ เรื่องแบบฝึกหัดการนำนิยามฮุกมอากาลไปใช้เพื่อจุดมุ่งหมายของเรานะ قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين Ajaran pasang apa pasang mah ni pada tujuan kita pasang
Pasang.
แปลว่าตัวอย่างไหม pasang
Pasang.
pasal
Pasir ถ้า pasir ก็เปิดมั้ง ได้ถ้า pasir เปิด Pasang นี่
ฝึกหัดหรือว่าตัวอย่างไหม ผมก็แปลข้างบนอาจจะไม่แปลตรงตัวนะ คือแปลให้เข้าใจนะเห็นนะอ่า
เป็นไม่ได้ของ อ๋อที่อายันเปียน่าจะใช้ pasang
อืม Ada Allah Ta'ala dikatakan wajib pada akal kerana ianya perkara yang tentu sungguh semata-mata, tidak dibenarkan tidak dan dimungkir uh, sama sekali. Uh, kiaslah pada tiap pada tiap-tiap sifat Allah yang bangsa sungguh itu. อ่า อันนี้เราลองมาทำความเข้าใจและแต่แต่ละประเด็นแต่ละประเด็นของเรื่องของฮุกมอากาลนั้นเวลาเราเอามาพิจารณานั้น จะพิจารณาอย่างไรนะอันแรกนะada Allah Ta'ala การมีของ Allah นั้นนะ dikatakan wajib pada akal นะถูกเรียกว่าสิ่งที่วาญิบในทางอากาลนะ เพราะอะไรล่ะถึงถูกเรียกว่าวาญิบในทางอากาล kerana ianya perkara yang tentu sungguh semata-mata เพราะการมีของเรานั้นเป็นสิ่งที่จำต้องจริงเท่านั้น semata-mata จริงอย่างเดียว ไม่รับการไม่จริงโดยเด็ดขาด นะคือจริงเท่านั้นด้านเดียวเท่านั้นตลอดกาลไม่เปลี่ยนแปลงนะ อ่าเลขหนึ่งข้างล่างนั้น ก็คือ การที่บอกว่าเป็นจริงสิ่งที่จำต้องจริงเท่านั้นก็คือ นะจะไม่รับการไม่จริงโดยเด็ดขาดตลอดกาลนะ แต่การตัดสินชี้ขาดว่าจำต้องจริงนั้นเรียกว่าอะไรเรียกว่าวุญูบ ซึ่งวุญูบนี่แหละคือตัวฮุกมอากัลนะวุญูบนี่คือตัวฮุกมอากัล ไม่ใช่วาญิบนะ วาญิบนั้นคือสิ่งที่ถูกฮุกม วุญูบนั้นแหละคือตัวฮุกมอากัลที่ถูกตัดสินด้วยอากัลนั่นแหละว่าวุญูบนะ ส่วนการมีของอัลลอฮ์นั่นคือสิ่งที่ถูกตัดสินโดยฮุกมอากัลเรียกว่าสิ่งที่วาญิบนะเข้าใจนะ นั่นคือการมีของอัลลอฮ์ตะอาลาต้องจริงอย่างเดียวเท่านั้นจะไม่รับการไม่จริงโดยเด็ดขาดและตลอดกาล ไม่เปลี่ยนแล้ว รับด้านเดียว ตลอดนะ อ่า tidak dibenarkan tidak นะสติปัญญาจะไม่ยอมรับว่าไม่จริงโดยเด็ดขาด นะ dan dimungkir sama sekali และก็จะไม่ยอมรับการคลาดเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนั้น อ่าดูเลขสองข้างล่างนั้นไม่รับการคลาดเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงจากจริงเป็นไม่จริงจากมีเป็นไม่มีโดยเด็ดขาด รับด้านเดียวนะ อ่านั่นให้จำไว้ หลักๆอ่า Kiaslah pada tiap-tiap sifat Allah yang bangsa sungguh itu ดังนั้นนะ ท่านก็จงได้ อ่า ก็จงได้เปรียบเทียบนะนะเอาไปกิยาสเอาไปเปรียบเทียบกับซีฟัตประเภทจริงทุกๆซีฟัตของเรานะซีฟัตประเภทจริงอื่นๆนั้น อ่า อ่าดูเลขสามข้างล่างนะ ก็คือเมื่อเทียบกับซีฟัตวาญิบประเภทจริงอื่นๆของพระองค์ฮุกมก็จะเหมือนกันนั่นก็คือจำต้องจริงใช่ไหมล่ะซีฟัตประเภทจริง แสดงว่าเป็นสิ่งประเภทจริง จริงเท่านั้นนะมีไหมล่ะซีฟัตประเภทจริงไม่มี นะแต่ซีฟัตประเภทมีนะมันจริงด้วย จำได้ไหมเรียนผ่านมาแล้วเนาะ เพราะงั้นซีฟัตประเภทจริง นะเช่นอะไรล่ะซีฟัตกีดัมซีฟัตกีดัมนี่คือซีฟัตประเภทไหนซัลบียะห์ ซีฟัตซัลบียะห์ทั้งหมดนั้นเป็นซีฟัตประเภทจริงใช่ไหมล่ะ อ่าเพราะฉะนั้น ซีฟัตซัลบียะห์ทั้งหมดกีดัมบะกอมุคอลาฟะห์ กิยามุฮูวาดานียะห์ทั้งหมดนั้นเป็นซีฟัตประเภทจริงแสดงว่าจริงอย่างเดียวไม่รับการไม่จริงโดยเด็ดขาดและตลอดกาลใช่ไหมล่ะ อ่าซีฟัตกีดัมนี่ซึ่งเป็นซีฟัตประเภทจริง ดังนั้นฮุกมของซีฟัตกีดัมก็คือจำต้องจริงเท่านั้นไม่ใช่จำต้องมีเห็นไหมเพราะไม่ใช่สิ่งประเภทมีเราเรียนไปได้จากครั้งที่แล้วเนาะ อ่า เลขสี่ข้างล่างนั้น อ่าซีฟัตประเภทจริงอื่นๆของอัลลอฮ์คืออะไรบ้างล่ะได้แก่ซีฟัตซัลบียะห์นะนะที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ซีฟัตอะไรอีก
Nafsu.
อ่าซีฟัตนัฟซียะห์อืม ถ้าเกิดซิฟัตมะนาวิยะห์ล่ะ ซิฟัตมะนาวิยะห์นั้นตาม อาชัยเราะห์ไม่นับ
ไม่นะ
ไม่นับใช่ไหมล่ะมีแค่สิบสาม อืมแต่ถ้าหากว่าตามมาตุริดียะห์นั้นนับ นับแต่เป็นฮานนะเป็นฮาน ฮะ อ่าอ่านั่นหมดตรงนั้นนะ อ่าทีนี้กุดรัตอัลลอฮฺตะอาลา dikatakan wajib pada akal juga นะสำหรับซิฟัตกุดรัตของอัลลอฮ์นั้นถูกเรียกว่าสิ่งที่วาญิบในทางอาการเช่นกัน เป็นสิ่งที่วาญิบใช่ไหมล่ะใช้คำว่าวาญิบเพราะอะไร เพราะเป็นสิ่งที่ถูกตัดสินด้วยกุมอาการว่าสิ่งนี้นั้นวูญูบนะ อ่าเป็นสิ่งที่วาญิบในทางอาการนะ เพราะอะไรล่ะกรณออียอยอยังเต็นตุซุง เพราะซิฟัตกุดรัตนั้นเป็นสิ่งที่จำต้องจริงนะ Tambahan pula ยิ่งไปกว่านั้นนะเพิ่มเติมเข้ามาอีกนั่นก็คืออาดอยอ นอกจากจริงแล้วยังมีด้วย นะ แสดงว่าจำต้องจริงจำต้องมีถูกไหมซิฟัตกุดรัตเพราะเป็นซิฟัตประเภทมี อ่า Kiaslah pada tiap-tiap sifat Allah yang bangsa ada itu. อ่าดังนั้นก็จงเปรียบเทียบและนะกับซิฟัตอื่นๆซึ่งเป็นซิฟัตประเภทมีของพระองค์นั้นนะ อ่าดูเลขหนึ่งข้างล่างนั้น เพราะสิ่งที่มีนั้นอ่า สิ่งที่มีนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่จริงด้วยเสมอนั่นคือเมื่อสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่มีสิ่งนั้นก็ย่อมต้องจริงด้วยเช่น รถยนต์คันหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้านเราสิ่งที่เรารู้ก็คือรถยนต์คันนั้นจริง เพราะเรารู้ว่ามันจอดอยู่หน้าบ้านเรา และรถยนต์คันนั้นก็มีด้วยเพราะเรามองเห็นรถยนต์คันนั้นจอดอยู่หน้าบ้านเรา นะแต่ต่างกันกับกรณีที่สิ่งนั้นจริงเพียงอย่างเดียว เพราะการจริงเพียงอย่างเดียวแสดงว่าถึงมันมันมันไม่ถึงขั้นมี ยกตัวอย่างเช่น รถคันที่กำลังจอดอยู่หน้าบ้านเราได้แล่นออกไป คำว่าแล่นนั้นเป็นสิ่งที่จริงเท่านั้น ตัวตนของแล่นนั้นมีไหมล่ะไม่มีเป็นเพียงความเข้าใจจากการที่รถเคลื่อนตัวออกไปเท่านั้นเอง ดังนั้นเมื่อพิจารณาซิฟัตกุดรัตของอัลลอฮ์ซึ่งเป็นซิฟัตประเภทมี ความหมายว่ามีตัวซิฟัตอยู่ที่ซัตของพระองค์จริงๆไม่ใช่เป็นเพียงเพียงความเข้าใจอย่างเดียวต่างกับซิฟัตซันวิยะห์ใช่ไหมล่ะ มีไหมล่ะตัวซิฟัตซันวิยะห์ที่ซัตของอัลลอฮ์นั้น ไม่มี อ่าไม่มี อ่า ซิฟัตซันวิยะห์เช่นกิดัมกิดัมนั้นเป็นชื่อของการไม่มีจุดเริ่มต้นของอัลลอฮ์ นะ เป็นชื่อของการไม่มีสิ่งหนึ่งที่สิ่งหนึ่งนะ มีแต่มีไหมล่ะกีดัมไม่มีนะ อ่า แต่จริงถูกไหมแต่กุดรัตนี้ ตัวซิฟัตก็มีและจริงไหมจริงด้วยเพราะสิ่งที่มีนั้นจะต้องจริงด้วยเสมอ อ่าเข้าใจดังนั้นนะ อ่าคือถ้าหากพระองค์ทรงเปิดทรงประสงค์เปิดฮิญาบให้เห็นก็สามารถเห็นตัวซิฟัตกุดรัตได้ เพราะซิฟัตกุดรัตนั้นมีณซัตของอัลลอฮ์เราจึงกล่าวได้อีกว่านอกจากซิฟัตกุดรัตจะจริงแล้วซิฟัตกุดรัตก็ยังมีอีกด้วย อ่านะ หาเลขสองข้างล่างนั้น ซิฟัตประเภทมีอื่นๆของพระองค์อะไรล่ะก็คือซิฟัตมาอานีอื่นๆของพระองค์นั่นแหละ ซิฟัตอิราดัตอินมูกาลามนั้นทั้งหมดนั้นซิฟัตมาอานีนะซิฟัตมาอานีทั้งเจ็ดนั่นแหละซิฟัตมาอานีทั้งเจ็ดนั้นเป็นซิฟัตประเภทมีดังนั้นฮุกมของมันก็คือจำต้องมี ที่ซัตของอัลลอฮ์ อ่านะ ซิฟัตเหล่านี้นอกจากจริงแล้วก็ยังมีอีกด้วย นะ Jago-jago bila perkara itu yang tentu ada dirinya maka lazimlah sungguh kata นะนั่นแหละนั่นตัวกอยดอเลย นะข้อพึงระวัง jago-jago นั้นพึงระวังเถิด เมื่อไรก็ตามที่สิ่งหนึ่งตัวมันนั้นจำต้องมีแน่นอนว่ามันจะต้องจริงด้วยเสมอนี่คือกอยดออุศลุดดีนนะ อ่ากอยดออุศลุดดีน อันนี้ต้องจำนะ อ่าที่ผมเอามาใส่ไว้ในกรอบอะไรพวกนี้แหละนี่พวกนี้นะ ต้องจำเนาะ อ่า tak ada Allah Ta'ala itu dikatakan mustahil นะนี้เอาลองเอามาตัดสินสิ่งที่เป็นมุสตะฮิลอีกนะ การไม่มีของ Allah นั้นถูกเรียกว่าสิ่งที่มุสตะฮิล pada akal นะเป็นสิ่งที่ มุสตะฮิลในทาง อุกมะกาลนะ เพราะอะไรล่ะถึงเรียกว่าเป็นสิ่งที่มุสตะฮิลนั้น Kerana ianya perkara yang tentu tidaknya atau hak dak tentu-tentu นะ เพราะการไม่มีของ Allah เป็นสิ่งที่จำต้องไม่จริง เป็นสิ่งที่ไม่จริงอย่างแน่นอนนะ Tak dibenarkan sungguh sama sekali นะ จะไม่รับว่ามันจริงโดยเด็ดขาด นะดูเลขหนึ่งข้างล่างนั้น คือสติปัญญาไม่ยอมรับโดยเด็ดขาดว่าการไม่มีของ Allah นั้นเป็นสิ่งเป็นเรื่องจริง จะรับด้านเดียวเท่านั้นแหละคือด้านที่ไม่จริงเท่านั้นเนาะ อ่า kiaslah ah segala lawan sifat salbiyah และท่านจงเทียบซิฟัตที่ตรงข้ามกับ ซิฟัตซัลบียะห์ทั้งหลายของพระองค์เถิด นะ ก็คืออะไร นะเลขสองข้างล่างคือการ การมีจุดเริ่มต้นการมีจุดสิ้นสุดการเมืองของใหม่อะไรทั้งหลายนี้นี่เป็นสิ่งตรงข้ามซิฟัตซัลบียะห์ ทั้งหมดทั้งหลายนี้เป็นสิ่งที่จำต้องไม่จริง หรือไม่จริงอย่างแน่นอนสำหรับอัลลอฮ์นั่นเอง นะ จำต้องไม่จริง เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ เป็นประเภทจริงไม่ใช่สิ่งประเภทมีนะสติปัญญาจึงตัดสินว่า นะจำต้องไม่จริงนะ อ่า Lemah Allah Ta'ala itu dikatakan mustahil juga. การอ่อนแอของ Allah นั้นได้ถูกเรียกว่าสิ่งที่มุสตาฮิลเช่นกัน อ่าเพราะอะไรล่ะจึงถูกเรียกว่าสิ่งมุสตาฮิล Kerana ianya termasuk di dalam jumlah perkara yang tentu tidak atau hak dak. อ่าเพราะการอ่อนแอของเรานั้นเข้าอยู่ในจำพวกสิ่งที่จำต้องไม่จริง หรือสิ่งที่ไม่จริงนะอย่างแน่นอน hak dak นะ juga นะ Tambahan pula ยิ่งไปกว่านั้นนะ tak dak sekali sekali นะ อ่า อ่า Tambahan pula tak ada sekali ยิ่งไปกว่านั้นนะ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีอีกด้วย ไม่จริงและก็ไม่มีนะ ดูเลขหนึ่งข้างล่างนั้น เมื่อมันไม่จริงแล้วดังนั้นมันก็ย่อมไม่มีด้วยเพราะสิ่งที่มีได้อย่างน้อยสิ่งนั้นจะต้องจริงเสียก่อน จำได้ไหมที่เราเรียงลำดับสิ่งต่างๆนั้นขั้นต่ำสุดคืออะไรมะดูม มะดูมไม่จริงและก็ไม่มีหรือมอนี้ไม่จริงไหม ไม่จริงและมีไหมไม่มีไม่จริงไม่มีเพราะฉะนั้นหรือมอมะดูมไหมที่อัลลอฮ์ มะดูมไม่จริงและก็ไม่มี อ่านะ สูงขึ้นมาจากมะดูมคืออะไร
Tiba
อัมรุติบารีคือ
Kosong.
จริง นะแต่ไม่มี สูงขึ้นมาจากอัมรุติบารีคือ ฮาล คือมากกว่าจริงแต่ไม่ถึงขั้นมี ใช่ไหมล่ะ อ่าและสูงไปกว่าฮาลคืออะไร มอญูดคือ
อืม
มีและก็จริงด้วยใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นลุมมอของเรานี่จริงก็ไม่จริงมีก็ไม่มีนะ อ่านะ อ่าเป็นสิ่งที่มุสตะฮิลนะ Demikianlah tiap-tiap lawan bagi sifat yang bangsa ada เช่นเดียวกันกับทุกๆซิฟัตที่ตรงข้ามกับซิฟัตประเภทมีของพระองค์นั่นแหละนะเลขสองข้างล่างนั้นซิฟัตประเภทมีของอัลเลาะห์ก็คือซิฟัตมานีได้แก่ซิฟัตอิรอดัตอิลมูฮาญัตนะ อัสซามูบาซอรคาลาม ซิฟัตที่ตรงข้ามกับซิฟัตประเภทมีของอัลเลาะห์ก็คือซิฟัตที่ตรงข้ามกับซิฟัตมามานีและได้แก่อะไรล่ะการหลงลืม การหลงการลืมนะ ซึ่งตรงข้ามการเจตนาใช่ไหมการไม่รู้ตรงข้ามการรู้การตายตรงข้ามการเป็นเป็นต้น นะการหลงลืมการไม่รู้การตายการหนวกการบอดการใบ้นี้เป็นสิ่งที่มุสตาฮิลสำหรับอัลเลาะห์ ดังนั้นซิฟัตเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่จริงอย่างแน่นอนอีกทั้งยังไม่มีที่ซัตของพระองค์อัลเลาะห์อีกด้วย มะดุม ไม่มีไม่จริงที่ซัตของอัลเลาะห์เนี่ย อ่า Buat Allah Ta'ala akan upama langit bumi atau tinggalnya นะ การสร้าง นะของ Allah สร้างอะไรล่ะอุปมา langit อย่างเช่นการสร้างฟ้า bumi หรือแผ่นดินสร้างฟ้าสร้างดินนั้น atau tinggalnya หรือการละทิ้งการสร้างฟ้าสร้างแผ่นดินนั้น อะไรอีกด้านอยู่ก็memberi pahala และการประทานผลบุญ ให้กับคนที่ทำดีนั่นแหละ อาตัวมาอาซาบหรือการลงโทษสำหรับผู้ที่ทำความชั่วนั้น สิ่งเหล่านี้dikatakan yang harus pada akal ถูกเรียกว่าสิ่งที่ harus pada akal นะ อ่า ถูกเรียกว่าสิ่งที่ harus pada akal เพราะอะไรล่ะถูกเรียกว่าสิ่งที่ harus pada akal
สวัสดีครับ อาจารย์ อาจารย์ฟังกันนะ
อืม
เออ เดี๋ยวอยากจะแบบ อยากวิ่ง
Bagi
การเราไม่ได้
อืม
ฟังฟัง
เนาะ
Boleh ni ni orang pasal kau pe kuma po ni
Awas pula, awas pula terus.
แกหลัก นี่ โอ้ข้านี่ไปนี่
โอเค saya ไม่ชัดเลยชื่อ
ทำ
อืม
มันเป็นบันได
โอเคครับรับทราบครับ
เราไม่ได้ขึ้นทางบันได
เราข้ามไป
เราขึ้นทางหน้าต่าง
ไปกระโดด
หล่นแล้ว
ไอ้นี่ไอ้เรา นี่ก็ มันนี่
อืม
มันที่อากาศเราอากาศอากาศ อะไรดู คืออาจารย์
อืม
อ่านะ การสร้างฟ้าสร้างแผ่นดินหรือการละทิ้งการสร้างนั้นหรือว่าการประทานผลบุญและการลงโทษนะ สำหรับผู้ทำการประทานผลบุญสำหรับผู้ทำความดีการลงโทษสำหรับผู้ทำความชั่วนั้นถูกเรียกว่าสิ่งที่ harus pada akal เพราะว่า ianya perkara-perkara yang dibenarkan kedua belah เพราะเป็นสิ่งที่สติปัญญายอมรับได้ทั้งสองทาง สร้างก็ยอมรับไม่สร้างก็ยอมรับนะ ให้ผลบุญสติปัญญาก็ยอมรับจะไม่ให้สติปัญญาก็ยอมรับ จะลงโทษผู้ทำความชั่วสติปัญญาก็ยอมรับ จะไม่ลงโทษผู้ที่ทำความชั่วสติปัญญาก็ยอมรับรับทั้งสองทางนะ อ่า sungguh atau tidak นะยอมรับ นะทั้งในด้านที่จริงและด้านที่ไม่จริง Demikianlah yang bergilir ganti di antara ada dengan tiada เช่นเดียวกันนั้นนะก็คือ ยอมรับทั้งสองทางสลับเปลี่ยนไปมาระหว่างการมีหรือการไม่มีถ้าเป็นสิ่งประเภทจริงเราก็ยอมรับได้ทั้งจริงและไม่จริงแต่ถ้าเป็นสิ่งประเภทมีก็ยอมรับได้ทั้ง มีและไม่มีที่กล่าวมานั้นมีสิ่งใดเป็นประเภทมีบ้างล่ะ การสร้างฟ้าสร้างแผ่นดินมีไหม ไม่มีอะไรที่มี
ฟ้ากับดิน
ฟ้าและแผ่นดินมี นะแสดงว่าฟ้าและแผ่นดินนั้นเป็นมุมกินประเภทมีแต่การสร้างฟ้าและแผ่นดินนั้นเป็นมุมกินประเภท
จริง
จริงนะเพราะฉะนั้นการสร้างฟ้าและสร้างแผ่นดินนั้นก็รับได้ทั้งสองทางคือจริงและไม่จริงส่วนฟ้าและแผ่นดินนั้นยอมรับได้สองทางก็คือมีและไม่มีเข้าใจหรือยังอ่านั่นแหละมันเพราะงั้นเราให้นี่แหละอ่านแล้วต้องให้เข้าใจอย่างนี้นะเข้าใจชัดการประทานผลบุญมีไหม ไม่มีแต่เป็นสิ่งประเภทจริง นะ อ่าสติปัญญายอมรับทั้งสองทางทั้งด้านที่ จริงและด้านที่ไม่จริงนะ อ่านะ นั่นแหละก็อ่านก็อ่านต่อ seperti diri langit bumi sendiri นะ เช่นเดียวกันกับ ตัวฟ้าและแผ่นดินนั้นอันนั้นคือตัวอย่างของสิ่งที่เป็นประเภทมีใช่ไหมล่ะ อ่านั่นแหละ อ่านะนะตรงนั้นไม่ต้องอ่านข้างล่างแล้วอธิบายไปหมดแล้ว อืม เพราะสิ่งดังกล่าวนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ทั้งสองทางคือเป็น สิ่งดังกล่าวนั้นยอมรับได้ทั้งสองทางอธิบายเพิ่มเติมเลขหนึ่งข้างล่างนั้นก็คือการสร้างฟ้าสร้างแผ่นดินนั่นแหละรับได้ทั้งสองทางคือจริง หรือไม่จริง การประทานผลบุญให้กับคนทำดีหรือ ก็รับได้ทั้งสองทางคือจริงหรือไม่จริงการลงโทษผู้ทำความผิดก็รับได้สองทางคือจริงหรือไม่จริง คือเป็นไปได้ทั้งสองด้านที่จะจริงหรือไม่จริง นะ เลขสองข้างล่างนั้นการสร้างฟากฟ้าและการประทานผลบุญและการลงโทษผู้ทำความผิดเป็นสิ่งประเภทจริงอธิบายไปแล้วเมื่อกี้ดังนั้นทั้งสามประการนี้จึงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทั้งที่สิ่งที่เป็นไปได้ทั้งสองทางคือจริงก็ได้หรือไม่จริงก็ได้แต่ไม่ใช่สิ่งประเภทมีที่จะรับสองทางระหว่างการมีหรือการไม่มีไงนึกออกไหม อ่าและเช่นกันบรรดาสิ่งทั้งหลายที่เปลี่ยนแปลงในทางใดทางหนึ่งระหว่างการมีหรือการไม่มีนี่ก็ถูกกับสิ่งที่เป็นประเภทมีนั่นแหละเช่นตัวของท้องฟ้าและแผ่นดินนั้นเลขสามท้องฟ้าและแผ่นดินเป็นสิ่งที่ใหญ่นะประเภทมีมุมกินประเภทมีมุมกินกับใหญ่ฮอตุลลอ นะยังไม่ต้องสับสนอะไรบ้างอะไรบางทียาอิสบ้างบางทีมุมกินบ้างอันเดียวกันนะ ดังนั้นจึงเป็นไปได้ทั้งสองทาง คือมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้เพราะสิ่งที่ยาอิสในทางอักลีจะยอมรับได้ทั้งสองทาง นี้เราก็มาพิจารณาว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งประเภทมีหรือสิ่งประเภทจริงถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งประเภทมีสิ่งนั้นก็ยอมรับการมีหรือการไม่มีเท่าเท่ากันแต่คนละเวลาแต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งประเภทจริงสิ่งนั้นก็จะยอมรับได้ทั้งสองทางคือจริงหรือไม่จริงเท่าเท่ากัน แต่คนละเวลาอย่าลืมนะ ต้องคนละเวลาเสมอการยอมรับได้สองทางนั้น ถ้ายอมรับทั้งจริงและมีในเวลาเดียวกันก็มุสตะฮีนอีก ถ้ายอมถ้ายอมรับทั้งจริงและไม่จริงในเวลาเดียวกันก็มุสตะฮีนแต่ถ้ายอมรับทั้งมีและไม่มีในเวลาเดียวกันก็มุสตะฮีน ถ้าไม่ยอมรับทั้งจริงและไม่จริงในเวลาเดียวกันมุสตะฮีนไหม ก็มุสตะฮีนเหมือนกัน ถ้าไม่ยอมรับ ทั้งไม่มีและไม่จริงในเวลาเดียวกันมุสตะฮีนไหม มุสตะฮีนอีกนะ อืม อ่านั่นสำหรับสิ่งที่เป็นประเภทมุมกินนะ มาดูตารางสรุปหน้าที่เก้าสิบห้านะ ฮุกมากาลนะฮุกมากาลแบ่งออกเป็น นะ ยาอิสถูกไหมยาอิสคือฮุกมากาลไหม ไม่ใช่นะ
Oh,
อ่ามุสตะฮีลฮุกมากาลไหม ไม่ใช่วาญิบนั้นฮุกมากาลไหมไม่ใช่ยาอิสคืออะไร คือสิ่งที่ถูกฮุกมว่า ยาวาสมุสตะฮีลคือสิ่งที่ถูกฮุกมว่าอิสติฮาละห์ นะส่วนวาญิบนั้นคือสิ่งที่ถูกฮุกมว่าวุญูบอ่าแต่ว่าตัวฮุกมมันก็เข้าไปอยู่ในตัวของสิ่งนั้นนั่นแหละ นึกออกไหมจึงใช้คำรวมๆว่ายาอิสมุสตะฮีลอิสติฮาละห์แสดงว่าสิ่งที่ว่ายาอิสก็มี มันก็บริสิฟัต นะว่ายาวาส ตัวยาวาสเข้าไปอยู่ในคำว่ายาอิสแล้ว มุสตะฮีลล่ะ อิสติฮาละห์เข้าไปอยู่ในตัวมันแล้วนะวาญิบก็เหมือนกันวุญูบเข้าไปอยู่ในตัวมันแล้วก็เลยใช้คำรวมๆเราจึงไม่เคยไม่ไม่เจอในหนังสืออุซูลุดดีนนะเล่มใหญ่ๆสมัยก่อนนะคำว่ายาวาสคำว่าอิสติฮาละห์คำว่าวุญูบไม่มีหรอกถ้าไปดูในฟาริดะห์ไปดูในอากีดะตุนนายีนไปดูใน ดุรุสซามินไม่มีนะ อ่าเพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจที่มานะ ได้ยินแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจ คือหนังสือ ที่ ของอายะฮ์เดสกรรมนี้ท่านจะอธิบายแยกแยะเห็นชัดเจน นะ ละเอียดอย่างละเอียดนะ เพราะฉะนั้นเราผ่านการเรียนตามหลักสูตรอันเนี้ยตามแบบอย่างที่ท่านได้วางเอาไว้เนี่ยนะ มันเราก็จะเข้าใจในอุซูลุดได้อย่างถ่องแท้นะครับ อ่ะทีนี้นะ สิ่งที่วาญิบนั้นก็แบ่งออกเป็นสิ่งประเภทจริงและก็สิ่งประเภทมีสิ่งประเภทจริงยกตัวอย่างเช่นอะไรล่ะก็คือซาตของอัลเลาะห์นั่นนะ การมี การมีของของอัลเลาะห์นะ การมีของอัลเลาะห์นั้นนั่นคือสิ่งประเภทจริงมีไหมการมีของอัลเลาะห์ไม่มีแต่สิ่งที่มีคืออะไร ซาตของพระองค์กับซิฟัตมานีเพราะฉะนั้นในที่นี้การมีสิ่งที่วาญิบสิ่งที่เป็นสิ่งที่วาญิบประการซึ่งเป็นประเภทมี ก็คือซาตของอัลเลาะห์ กับซิฟัตมานีใช่ไหมล่ะแต่นี่ก็ยกตัวอย่างมาซาตของอัลเลาะห์ แต่ว่า สิ่งที่เป็นประเภทจริงก็คือการมีของอัลเลาะห์ อ่านี่มุสตะฮิล สิ่งที่เป็นไม่จริงก็คืออะไรการไม่มีของอัลเลาะห์นะ การไม่มีของอัลเลาะห์ อ่ามุสตะฮิลไม่มีก็คือการของการอ่อนแอของอัลเลาะห์จริงๆแล้วการอ่อนแอของอัลเลาะห์นั้นทั้งไม่มีและไม่จริง ถูกไหม ไม่มีและก็ไม่จริงด้วยแต่การไม่มีการไม่ การไม่มีของอัลเลาะห์นั้นไม่จริงอย่างเดียว เพราะมันเป็นสิ่งประเภทจริงเนอะไหม อ่านั่นแหละไม่มีและไม่จริงแสดงมาดูม ถูกไหม อ่าสิ่งที่ญาอิซนะคือ อ่าคือจริงก็ได้ หรือไม่จริงก็ได้รับได้สองทางเช่นการสร้างฟ้าและแผ่นดินนั้น อ่านั้น เพราะเป็นสิ่งประเภทจริง ส่วนสิ่งที่มีไม่มีน่ะก็คือตัวฟ้าและแผ่นดินนั่นแหละตัวฟ้าและแผ่นดินนั้น เพราะมันเป็นสิ่งประเภทมีนะฟ้าและแผ่นดินนั้นรับได้สองทางคือ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นั่นเองนะ อันนั้นสรุปมาจากที่สอนเมื่อกี้มาอยู่ในตาราง นะบรรดาสิ่งที่พึงระวังสำหรับผู้กุมอาการเอาเท่านั้นก่อนนะ เพราะว่าถ้าไปนั้นยาวอีกกว่าจะจบ อืมไม่เป็นไรค่อยมาต่อครั้งหน้าอีก วัลลอฮุอะลัม ยาวเลย หมดต่อไปนี่ยาวเลย อืม เอาเท่านั้นนะวัลลอฮุอะลัม